จ้ะมื้อนี้เพื่อนๆ พี่น้องป้องปายแม่พรสิตำตำปูม้าเด้อมื้อนี้ จ้ะ พรได้ปูม้ามา สดๆจ้ะ พรสิมาตำกินมื้อนี้อยากกินตำปูม้าจ้ะ จ้ะ ตำพริกก่อนนะจ๊ะเนาะ ตำพริกให้ละเอียดจ้ะ ได้ปูม้ามาสามตัวจ้ะ ปูกำลังไข่ ไข่เต็มท้องเลย ตำพริกละเอียดแล้วใส่ถั่วลงไปเลยจ้า ตำถั่วเลยทีนี้ ถั่วละเอียดแล้วเนาะจ้า ใส่มะเขือเทศลงไปจ้า จ้ะ มะเขือเทศลงไป จากนั้นนำมาใส่น้ำตาลจ้ะน้ำตาลปี๊บเด้อจ้ะ น้ำตาลปี๊บใส่ ปลาร้าใส่จ้า ถ้าใส่ก่อน ปลาร้าสองอย่างเลยจ้ะสองอย่างสองชนิด แล้วก็ตำ ตำให้น้ำตาลละลายจ้ะ คลุกเข้าเครื่องปรุงใส่กัน แล้วก็ตามด้วยชูรสจ้ะ ชูรส ความแซ่บความนัวอยู่ตรงชูรสนี่แหละจ้ะ ยั่วๆเลยจ้ะ บีบบักนาวลงไปจ้ะนี่จ้ะ มะนาวใส่ เพิ่มความอร่อยมะนาวหอมๆจ้ะ น่ากินมากเลยจ้ะ ชิมรสก่อนจ้ายังไม่เติมน้ำปลาด้วยจ้ะ อืม อร่อยมากเลยแซ่บ อืมเติมน้ำปลาลงไปจ้ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกจ้า นี่จ้ะ น้ำมะขามเปียก อืม นี่จ้ะ น้ำช่ำๆเลยจ้ะ ก็ใส่ปูลงไปจ้า ตอนนี้ ลองว่าแซ่บจ้ะ ปูไข่จ้ะ อืม ช่ำๆเลย สุดท้ายเนาะจ้ะ สุดท้ายหั่นใบหอมเปรย์ลงไปจ้ะ ใส่ใบหอมเปรย์จ้ะ ตามด้วย แครอทนิดหน่อยจ้ะ เพิ่มสีสันเนาะจ้ะ คนคนคนเข้าหากันจ้ะ เข้าได้ที่แล้วเนาะ เตรียมตักจ้ะ ตักกินได้เลยจ้า ตำปูแซ่บๆ ตักเสิร์ฟจ้า จานนี้รับรองอร่อยจ้ะ แซ่บ ตำปูม้าจ้ะแซ่บๆนำกันจ้า โหสดสด น้ำช่ำๆเลยจ้ะ เสร็จตักออกจากครกจ้ะ มาใส่จาน ก็สิได้ตำปูม้า แบบรสชาติรสเด็ดเลยจ้ะ แซ่บๆจ้ะ ตำเหลาปูม้าเนาะจ้ะ บัดนี้กินได้บัดนี้จ้ะ แซ่บๆปูสดๆมาเด้อพี่น้องสุขุสุคน มากินนำกันจ้ะ แซ่บหลายจ้าเมนูนี้